ทำอาหารรอพ่อใหญ่ เตรียมอาหาร สวัสดีพี่น้อง เตรียมอาหารไว้ถาพ่อใหญ่ มื้อนี้ฝนตกบ้านข่อย มาดู มาเฮ็ดอาหารนำกันพี่น้อง ต้องใส่เครื่องดูดอากาศไปในเด้อพี่น้อง มา เตรียมอาหารรอพ่อใหญ่ ข่อยกะสิยำ ไฟบ่ต้องแห้งพี่น้อง กินข้าวแล้วบ่พี่น้อง กินข้าวหรือยัง อุ้ยอยู่ เตรียมอาหารเที่ยงพี่น้อง มาเด้อ ใครจะมากินอาหารด้วยกัน เดี๋ยวคอยสิย่ำหัวผักกาดพี่น้อง ผัด ผัดเครื่องให้มันหอมก่อน นี่ก็กุ้ง กุ้งวัน กุ้งเมื่อวานนี่พี่น้อง มาเด้อไผสิมากินอาหารนำกัน กุ้งฝอยเมื่อวานนี่ข่อยก้อยกินแล้วนี่เห็นบ่ฝนตกบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ฝนตกหรือเปล่าอากาศก็สีหนาวๆจักหน่อยอยู่พี่น้อง มาเด้อเนี่ยคั่วกุ้งนี่เห็นบ่กุ้งฝอย ไปซื้อมาเมื่อวานนี่สองร้อยเต้นดงดงอยู่พี่น้องเขาก็มาก้อยกินซาทางนี่เหลือนั่นกับมาอันทอดให้พ่อใหญ่ทอดให้พ่อใหญ่กินแล้วเรียกร้องเดี๋ยวเขาก็สิย่ำหัวผักกาดแล้วนี่อยู่สองคนมันบ่ได้กินหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> พ่อใหญ่โทรมาว่าฝนตกไม่ได้ทำงานแล้วทำเสร็จแล้วว่าสั่นเราก็สิมาหน้าที่ของเฮาก็ต้องเตรียมอาหารไว้เพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอาพอซ้ำนี่ล่ะอยากไล่เนาะพี่น้องเสียงดูดอากาศมามาเฮ็ดยำนี่นี่ยำข่อยเตรียมเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปหาอุปกรณ์กันเด้อพี่น้องรอแป๊บหาอุปกรณ์ก่อนรอแป๊บเด้อรอแป๊บเด้ออุปกรณ์นี่พี่น้องว่าให้ใส่น้ำอันนี้มาสั่นใส่ลงไปจักหน่อยเนาะปรุงไว้เลยขาดต้นหอมขาดอันบ่ให้มันเปรี้ยวหลายนี่เฮ็ดง่ายๆนี่ถั่วลิสงป่นเดี๋ยวครบสูตรปรุงก่อนพี่น้องใส่ซีอิ๊วว่าสั่นนี่ใส่อันนี้เด้อนี่ว่าให้ใส่ซีอิ๊วว่าสั่นใส่ไปเลยอืมนี่นี่ซิมมันก่อนเด้อพี่น้องโอ้สุรสเนาะขาดบ่ได้รสดีโอ้พ่อใหญ่มาแล้วเดี๋ยวไปก็เด้อ 你们你不要不能骂哦，我在直播。
鸡巴干，鸡巴啊！
พ่อใหญ่มาส่งเสียงแล้วพี่น้องเอ้ย คอยต้องหามแล้วไว้เดี๋ยวว่าหามดาเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าในอันนี้ข่อย
放下就好了，
ฮะ
要门放下就好东西啊。
เหมือนฟังเสียโอน我要洗东西啊
饿啊！
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
饿。
เฮ็ดง่ายๆ เอา เอาลืมใส่ชูรส แซ่บแล้ว 你看我的抹布在哪里啊？我说要洗啊，
啊，管那么多的。
是不是挡到啊？โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ
哎，是是啊，每次都要回来才洗啊，感觉讨厌。
จมแล้ว
不会早点洗啊，人家回来才洗啊。
จมแล้วพี่น้อง คนเคยจมหันหามบ่อยจมบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแต่เรา ขาดผักชี ไม่มีผักชี ขาดผักชีในการอัน ใส่ ยำ ยำหัวผัก อาหาร
你这边，你这边应该放一块布才比较好。
我刚刚拿出去，我要洗，太脏了。
那我要我的脚，我都没有什么。
没关系，你要什么样都走了，没关系。
不是啊，我要脱鞋子才讲啊。
讨厌，不要弄脚湿湿的。你那弄热了没有？
เหลือละ在外面นะ啊，你这个
什么？
虾是跟这个，你的什么？มักหลายอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นกินทอดแป้งจักแซ่บมองไหนดอก สู่ตำบักหุ่งข่อยบ่ได้ดอกพี่น้องยำหัวผักกาดเรียบร้อยพี่น้องนี่เบิดละพี่น้องข่อยใส่ถุงมือถุงยางอนามัยกิน ถั่วดินพี่น้อง ถั่วลิสงป่น นี่ใส่เลย เรียบร้อย ซิมมึงดู ถ้วยน้อยกับพ่อ เรียบร้อยพี่น้อง แม่ อาหารแล้วแล้วข้าวยังบ่แล้วบัดนี้ ข้าวบ่ทันได้สุกพี่น้อง รอข้าวรอข้าว
你嘛？
你吃看看啦，觉得没有什么啦，可以吃了，可以吗？
不要。
มาแล้ว เฮ็ดหยังบัดนี้เฮา เป็นอันว่าเรียบร้อย ตำบักหุ่งอีกบ่พี่น้อง คือขาดตำบักหุ่งบ่ได้แท้ข่อย เนี่ย มีบักหุ่งอยู่นี่ เฮ็ดเทื่อเดียวเฮ็ดเที่ยงแล้วแลงเลยเนาะ ตำบักหุ่งอีก ขอโทษเด้อ หาแนวอันนี้อยู่ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งบัดนี้เฮ็ดเที่ยงแล้วแลงโลดพี่น้อง มันแล้วเทื่อเดียว ยากเทื่อเดียวก็สิได้เฮ็ดแนวใหม่แต่บัดนี้ วันนี้มีรถขยะมาพอดี เราก็สิได้เก็บขยะนำ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บ่ได้อยู่หน้ากล้องตลอด กะจังซี่แหละก็จะประมาณนี้แหละ แม่บ้านเนาะ นี่ นี่มะเขือเทศ มะนาว มะเขือเทศมะนาว พี่น้องก็เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาหนีจากข่อยเบิด ใส่พริกห้าเม็ดก็พอ มะพริกนี่เผ็ดขนาดได้พี่น้อง หมู่เจ้าเนี่ย กินเผ็ดได้บ่ สากกระเบียก็ใบพี่ได้พี่น้อง สากกระเบือ น้ำมะขาม ใส่ลงไป มาเด้อไผสิมากินน้ำข่อย น้ำมะขาม มะนาวนิดหน่อยเนาะพี่น้อง บ่เอาเปรี้ยวแห้งเลยบ่ค่อยมักเปรี้ยวแห้ง มันขามมะนาว มะขามมะนาวแป้งนัวตัวบัดนี้พี่น้อง แป้งนัวใส่จังสิใช้ง่าย ปลาร้า ใส่ปลาร้าบ่ใส่อัน บ่ใส่น้ำปลาเด้บ่มัก ซ้ำนี่ก็พอแล้ว มะเขือเทศ มาเด้อไผสิมากินน้ำกัน มะเขือเทศหั่นลงไปเลย ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ฝนตกบ่บ้านเฮาประเทศไทย หรือไทยเจ้าอยู่ไสแน่ ฝนตกบ่พี่น้อง อืม มุเจ้าก็บ่อีตนข่อยเนาะปล่อยให้ข่อยเว้าอยู่ผู้เดียว จางจังหน่อย ขาดปลาร้า โอเค มะละกอเหิม ขูดลงไปเลย เรากวง ที่ไทยก่อเตียนมา
你不要弄弄直接弄开来就好了。
那个不要不能拿进去里面。嗯哼，嗯，เอา ดา ดา เอา ดา
ยาย
เฮ้อไล่สดได้เดี๋ยวนี้
งานสิ
ฮะ
เอาพี่บริเวณงานช่วงนี้คือเห็นพี่อยู่
เอา เป็นผู้บ่มีการมีงานเหรอเดี๋ยวนี้
ออกแล้ว
อืมออกแล้ว
มันเป็นมันเป็นอย่างออกแบบว่า จบเกษียณนี่
เออ แต่จบอะไรมันอันกดดันมันเมื่อยด่าเฮ็ดงานมันก็นี่มันก็กดดันก็เลยตัดสินใจออก แต่ดิอืม
โอ้บ่ได้เฮ็ดงานบ่เนาะ
บัวหาเฮ็ดจอบ
ยังมียังมีอยู่ค่อยสิ
อยู่อยู่เบิดนั่นล่ะมีแต่เฮานี่ล่ะออกมา อืมเออ เฮาก็ออกมาเออ
หาเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็หาเฮ็ดงอกๆแงๆมีหม่องใดบ้างเพิ่น กำลังเออเออ ไปหาเฮ็ดงอกๆแงๆมามื้อนี้ล่ะดา
มันกดดันบ่ยาย
มันมันอันหัวหน้าว่าเออมันอันคือว่านั่นล่ะหัวหน้าเฮาน่ะ
ยายเอาก็คือว่าใจลงคือว่าแม่นแต่เนาะ มันสะดวกดีเนาะ
อืม
กดดันนะ
อืม
มีสื่อหนูอีหยังกดดัน
อืม
เนี่ยจำศีลตลอดเลย
อืม อืม
ถ้าแป๊บเดียวแค่ยางมาจำศีลนะ
อืม
ออกได้
อืม
ได้
อืมบัดนี้มันก็นี่ออกแล้วมันก็สบายเวลามื้อนึงก็ผ่านไปเร็วๆนี่แหละล่ะ พูด
เร็วเลยยาย
อืม
เดี๋ยวนี้ลงคิวของแม่
อืม อืม
ตัวขึ้นมาไปตลาดไปตลาดที่ไหนไปหาของผลไม้
อืม
มากินผักข้าวประมาณแค่แล้วก็นอนเลย
อืม
นอนพักโทรศัพท์สาม
อืม
กลับมายังห้าแรง
อืม
แล้วก็แกงตีกับข้าวเนี่ยที่เข้าห้างเข้าแบบแกงขายเนี่ยแบบนี้ก็
อืม
เลยแล้วก็เจ้าถ้ามายังเป็นแบบนี้ก็คือ
โอ้
แล้วก็ตามขายขายรถขายยังไปนะยาย
อืมอืมอืม
ยางก็เออแบบนี้นะถ้าเด็กบ่ได้ยางก็นอนนะประมาณ
อืม อืม
เขาขายอะไรส่งอะไร
อืม
ค่าขายรถขายของส่งรถ
อืม
เป็นแบบนี้นะสบายยายชีวิตก็ต้องไปกดดันนะประมาณนั้น
ตกผ่านเพิ่น
แต่ว่าประมาณว่าคนกดดันผู้หนาเนี่ยแต่บ่ได้กดดันที่เขาด่าเขา
อืม อืมอืมอิสระอืม
แต่ว่าหาเงินแต่กดดัน
เออเดี๋ยว เดี๋ยวมาไปอยู่หน้ากล้องมันไลฟ์สดได้เลยเนี่ยเดี๋ยวอัน เอาไล่ไล่สดอันเนี่ยยูทูบแม่ดา มันออกมาจากหน้ากล้องเดี๋ยวมันสิหนีเดี๋ยวทำอีกสักวันเออ
เอาเฮ็ดก็สิหาว่าเฮ็ดเอาที่เฮ็ดวันป้าออกมาลานดีกว่า
ยังไปเอาออกอืมไปหาเอาออกอีหยัง
เอาว่ามันบ่งาม
โอ้ยกระทะลิปติปทาลิปสติกแปะไว้ก็แล้วเงือดไหลของอยู่นั่น
ไปไว้ตรงนั้น
เออ เออ ไปเบิ่งในเฟซนี่ พี่น้องหนี้เบิดระบบพี่น้องข่อยตาย พี่น้องหนีจากโอ้ยอืมเอามาตับมาคงต่อบัดนี้ อืม我说如果没有脚匠，这一天也没有机会呀。
礼拜天啊。
礼拜天就是。ส่วนผู้ใหญ่ไปไหว้ไปวัดไปน้องก็ว่าฝนตกว่าสั่น มาใครจะมากินส้มตำกับค่อย พี่น้อง พี่น้อง อืม มันค้างบ่มันบ่เสถียรบ่ คลื่นบ่เสถียรบ่พี่น้อง คลื่นไม่เสถียรใช่ไหม เรียบร้อยเรียบร้อย เอามันค้างบ่พี่น้อง คลื่นข่อยบ่ดีมันค้างแม่นบ่ หึ แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ อืม เอา บ่ต้องบ่ไปบ่มาเลยบ่พี่น้อง แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ ตายตาย โอ้ย